ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของอ่า Shimano นะครับ Shimano Titanos อ่ารุ่นอะไรนะ Titanos จี ที สามพันนะครับ คาร์บอนไทเทเนียม อ่าขนาดประมาณประมาณสองโอครับ ก็ริ้วรอย นี่ครับมีโลโก้ สวยงามครับ อ่า Product of Japan นี่ครับ ก็สภาพก็ยังดู ดูดีดูสวยอยู่ครับ เป็นสีดำนะเป็นคาร์บอน ก็พวกตัวหนังสือพวกอะไรยังอยู่ชัดเจนครับ พวกรุ่นพวกชื่อรุ่นชื่ออะไรนะ ขนาดจุดซ้ายเดี๋ยว ผมเห็น นี่ครับ รอบอยู่ที่อาสาไอซีจุดสามต่อหนึ่งครับสอง ball bearing ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้ครับ หมุนเล่นประมาณนี้ครับ หัวเกียร์สาย ไม่สะดุดนะครับ มีอะไรบ้างมี free spool นะ free spool ก็ประมาณนี้ครับ คลิกเสียง คลิกเสียง เดี๋ยวขันเบรกให้แน่นครับเบรกแน่นอยู่แน่นอนครับ คลิกเสียงดังดังแบบนี้เลย เบรกก็แน่นอยู่แน่นอนตัวนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะปิดเสียงก่อน วันนี้ ตัวนี้ไว้ทำอะไรเอ่ย อ๋อหมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ หมุนเดินหน้าเดินหน้าทางเดียว อันนี้อะไรที่เหน็บสาย ขนาดประมาณสองโอนะครับก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ